เร็วก็เร็วนะคะเนาะฝ่าว สิไปสวนหวยเนาะค่ะเนาะสิไปหากินหญ้าก่อนเห็น กล้องหญ้าก็สิแล่นเลยเนาะบัดทีนี้เอาแต้วแวว สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องเสียง Homdin Channel นะคะเนาะค่ะวันนี้กำลังจะพาน้องวัวน้องควายไปกินหญ้าอยู่สวนหวยเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ วันนี้มาคนเดียวนะจ๊ะเนาะลุงบัดยังบ่ทันมาไปหาหญ้าให้น้องวัวน้องควายเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็เลยเอาน้องวัวน้องควายออกไปเองเนาะจ๊ะ อ่ะไปเร็วแต่แววเร็วหน่อยเร็วไปเผายาง ไปไป ลุงบัดเอาหญ้าไปรอไว้อยู่พุ่นนั่นละคือ เอาก็ เสียเพิ่นลงไปเนาะค่ะเนาะจะได้ไปกินหญ้าจะได้ แล้วเร็วๆเพื่อไม่ฟ้าไม่ฝนจะได้รีบกลับเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็บรรยากาศก็อึมครึมคือเก่าเนาะค่ะ กับ อบเอาในสักหน่อยค่ะ ก็ ยานฝนเพิ่นมาเร็วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิบ่ได้กินหญ้า ค่ะก็เลย ต้องรีบเอาออกไปเนาะค่ะเนาะว่าลุงบัดเพิ่นก็ไปตัดหญ้า ค่ะส่วนสิขึ้นมาอีกจากหวยขึ้นมาของอีกอะ สิโดนเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเอาออกไปเองนะจ๊ะ ค่ะเอาไปก็บ่ยากหรอกค่ะเพิ่นก็สิย่างไปเลยเนาะค่ะ ตามทางเนาะค่ะเนาะไปสวนหวยของเฮาเนาะค่ะ หมอเพิ่นเคยได้กินหญ้าค่ะเพิ่นก็เลย ง่ายแน่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มุ่งหน้าอย่างเดียวเนาะจ้ะ ไปสีสวนของเฮาเนาะค่ะเนาะอ่าไปแต่แววรีบเดินเลย พยายามมาเร็วแต่แววจัดการนะ แต่แววนะคะเนาะ คุมถ่าย น้องงัวเนาะจ้ะ ไป แล้วก็สามเขาบ่ให้แล้วอยู่ เศร้าได้แล้ว เศร้าได้แล้วเศร้าได้แล้วเมื่อยแล้ว เออ เออ ไป แล้วเฮ็ดก็พอไปเรื่อยๆเนาะ ค่ะสามเขาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มาหอดคลองนะคะเนาะนี่ค่ะ ไปเลย วุ่นวายหน่อยสักหน่อยเนาะค่ะเนาะมาคนเดียวเนาะจ้ะ น้ำคลองก็ยังคงไหลอยู่คือเก่านี่ค่ะ ค่ะค่ะฝนตกมาหนักๆเนาะค่ะเนาะกะ น้ำปกติออกจากห้วยแล้วเนาะค่ะนี่กะ พอลิ่นๆเนาะค่ะเนาะบ่ได้ไล่มากค่ะ ก็คือน้องมาของเรา ไปไหนไปด้วยนะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ ไป ได้ยินเสียงรถลุงบัดมาเนาะค่ะเนาะน้องงัวเพิ่นก็ฝ่าวค่ะนี่ค่ะ ไปเร็วเร็ว น้องงัวของเฮาบ่รอสาแล้วเนาะค่ะ ตัวเร็วก็เร็วเนาะค่ะเนาะฝ่าว สิไปสวนหวยเนาะค่ะเนาะสิไปหากินหญ้าก่อนเห็น กล้องหญ้ากะสิแลนเลยเนาะประเทศนี้เอาแต่แวว โอเอทิ้งไว้นี่เด้อ นี่ค่ะน้องม้าของเฮาเดี๋ยวไปสิไล่น้องม้าแล้วค่ะเนาะ ไปไป เร็วเร็ว ไว้ถือกันน้องม้าเป็นไดนะคะแต่แววของเฮา ไปไป มันนี่ก็ซ้ายเนาะค่ะเนาะแต่ว่า เพิ่นบ่ค่อยมีแดดหรอกค่ะแต่ว่าเพิ่นอบเอาเนาะค่ะเนาะแต่แวว กับน้องหมาเนาะค่ะเนาะ ไว้ถือกันไปเลยเนาะค่ะ หอดหอยแล้วหอดโคงแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ น้ำหอยก็ไล่กว่าเก่า ไล่ทุกกว่าทุกวันเนาะค่ะเนาะ ขึ้นมาทุกวันเนาะค่ะเนาะน้ำหอยของเฮานี่ก็ได้ มาเรื่อยๆแล้วเนาะจ้ะก็ถึงหนาน้ำของเพิ่นแล้วไปหน่อยป้าป้าไปลงน้ำ อยู่สวนเฮาดีกว่าป้าป้าป้า น้องวัวกันฝ่าวแล้วเนาะค่ะเนาะ ไก่สิหอดสวนเฮาแล้วเนาะจ้ะหอดสวนเฮาเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ น้องวัวของเฮา กินหญ้า ที่ลูกบัดกองไว้ให้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ แต่แววของเฮาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวกินหญ้ากองใหญ่เลยแต่แวว ค่ะ นี่น้ำหอยก็ไล่ขึ้นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ขึ้นทุกวันเนาะค่ะเนาะขึ้นทีละเล็กทีละเล็กเป็นน้ำฝนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไล่ขึ้นทุกมือเนาะค่ะเนาะ ค่ะน้ำฝนก็จะไหล ลงมารวมกันเนาะค่ะเนาะ อยู่ในห้วยของเฮานี่แหละค่ะ ไล่แล้วก็หล่นออกมาสู่หน้าเฮาเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้อยู่หน้าสูงก็ไหลลงสู่ที่ต่ำแล้วจ้ะ แววแวว ได้กินหญ้ากองใหญ่สบายอารมณ์เลย ค่ะ พ่อไก่หอดสวนเฮาเพิ่นนี่สิแล่นเลยนะคะแววแวว ค่ะ ส่วนแม่น้อยของเพิ่นก็ได้กินหญ้ากองใหญ่คือกันเนาะค่ะนี่ค่ะ น้องวัวของเฮานี่ค่ะ ก็ได้กินหญ้า กองใหญ่บ่แพ้น้องควายเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เลือกกินตามอำเภอใจค่ะนี่ค่ะ ค่ะบรรยากาศมื้อนี้ก็ ท้องฟ้าก็ปิดคือเก่าเนาะค่ะเนาะเมฆหลายเนาะค่ะ ค่ะก็ เราก็ต้องรีบให้เพิ่นกินหญ้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะเผื่อมีฝ่าฝนตกมาก็สิได้เข้าขอกันเร็วเนาะจ้ะเนาะค่ะ ยานฟ้าเนาะค่ะ ฝนตกกับว่าปันใดเนาะค่ะเนาะแต่เวลาฟ้าห้องนี่ค่ะ สิหูซึกหยาดเนาะค่ะเนาะก็ต้อง รีบกลับขอกเนาะจ้ะ ค่ะ ค่ะก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะค่ะก่อนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจ้ะให้ช่องของเฮาค่ะผู้เสียทำดิน Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาให้คลิปใหม่ๆต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ